สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 อีกครั้งนะคะ พบกันอีกแล้วกับวิชาภาษาจีนกับเหล่าซือปุย วันนี้เหล่าซือจะยังอยู่ในบทที่ 6 อยู่นะคะ เป็นเรื่องต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปทบทวนคำศัพท์เรื่องสัตว์กันก่อนนะคะ ว่ามีตัวอะไรบ้าง ให้นักเรียนเปิดเล่มสีม่วงนะคะ แบบเรียนเล่มสีม่วง หน้าที่ 35 นะคะ หน้าที่ 35 เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปทบทวนคำศัพท์เรื่องสัตว์กับเหล่าซือก่อนเลยนะคะ โก สุนัข เมา แมว เหนียว นก หยี ปลา หมา ม้า ต้าเซี่ยง ช้าง ทู่จื่อกระต่าย ฉงเมา หมีแพนด้า เหลาหู เสือ ชิงวา กบ ต่อไปไปดูหน้าที่ 42 นะคะ หน้านี้เราซื้อสอนไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ บทนี้มีคำศัพท์ 3 คำด้านล่างนะคะ ด้านล่าง ถ้าพร้อมแล้วไปทบทวนกันเลย เจ้อ นี่ หน้า นั่น ชื่อ คือ เป็น ใช่ เวลานักเรียนจะใช้เจ้อ เจ้อที่แปลว่านี่ สิ่งของนั้นต้องอยู่ใกล้ๆนะคะถ้าจะใช้คำว่าหน้าที่แปลว่านั่น สิ่งของนั้นจะต้องอยู่ไกลออกไปนะคะ เจ้อ นี่ หน้า นั่นนะคะ เป็นการ ต่อไปให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 46 นะคะ 46 โจทย์คือ ตุ๋ยตู่ฝึกอ่านกันเถอะนะคะ ฝึกอ่านกันเถอะ โดยรูปประโยคนะคะ จะมีคำว่าเจ้อ แล้วก็คำว่าหน้าด้วยนะคะ ที่เราเรียนกันวันนี้นะคะ บางประโยคก็จะเป็นคำศัพท์เดิมนะคะ ที่เราซื้อเอามารวบรวมนะคะเดี๋ยวเราดูข้อ 1 กับข้อ 2 ก่อนนะคะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปอ่านตามเราซื้อเลย 这是鱼这是鱼这แปลว่านี่นะคะ是แปลว่าคือ เป็นคำศัพท์บทนี้เลย鱼鱼เป็นชื่อสัตว์คือตัวอะไรคะเด็กๆ鱼ก็คือปลานะคะ这是鱼นี่คือปลานี่คือปลานั่นเอง เวลาเราจะใช้คำว่าเจ้อสิ่งนั้นต้องอยู่ใกล้ๆเรานะคะ ต่อไปข้อที่ 2 เขาเปลี่ยนไม่ใช้เจ้อแล้วเขาใช้เป็นหน้า หน้าชื่อทู่จื่อ หน้าชื่อทู่จื่อ หน้าแปลว่านั่น ชื่อแปลว่าคือ ทู่จื่อคือกระต่าย นั่นคือกระต่าย เวลาเขาจะใช้คำว่านั่นเนี่ย สิ่งนั้นต้องอยู่ไกลๆเราใช่ไหมคะหน้าชื่อทู่จื่อนั่นคือกระต่าย ต่อไป ข้อ 3 4 5 เป็นการบอกรักสัตว์ตัวหนึ่งนะคะ โดยบุคคลต่างๆนั้นจะแตกต่างกันออกไป เด็กๆเคยเรียนกันหมดแล้วนะคะ ข้อที่ 3我爱大象我爱大象我ก็คือฉัน อ้ายแปลว่ารักนะคะ เรียนไปแล้วในบทเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่นั่นเอง ต้าเซียงคือตัวอะไรคะ ช้าง我爱大象ก็คือฉันรักช้างฉันรักช้าง ต่อไปข้อที่ 4ป้าปะ อ้ายเหลาหู ป้าปะอ้ายเหลาหู ป้าปะคือคุณอะไรคะจำได้ไหมคะ ป้าปะคือคุณพ่อนะคะอ้าย รัก เหลาหู เสือ ป้าปะอ้ายเหลาหู คุณพ่อรักเสือ อ้ายเนี่ยแปลว่ารักหรือชอบก็ได้อะถ้าเป็นสัตว์เนี่ยเราอาจจะใช้คำว่าชอบก็ได้นะคะ เช่นฉันชอบช้าง คุณพ่อชอบเสือนะคะ ต่อไปข้อ 5 ตี้ติ อ้ายฉงเมา ตี้ติอ้ายฉงเมา ตี้ติคือใครจำได้ไหมคะเด็กๆ ตี้ติคือน้องชาย อ้ายแปลว่ารักหรือชอบก็ได้ ถ้าไม่ใช่คน ถ้าเป็นสัตว์หรือเป็นสิ่งของเนี่ยเราใช้แปลว่าชอบได้เหมือนกันนะคะฉงเมาหมีแพนด้า น้องชายชอบหมีแพนด้านะคะ ต่อไปหน้า 47 นะคะ เราซื้อจะอธิบายเรื่องคำลักษณะนามของสัตว์ คำลักษณะนามก็คือ เวลาเราภาษาไทยเนี่ยเราเรียกแมวเนี่ยเด็กๆดูนะคะอ่ะฉันมีแมวหนึ่งตัวนะคะคำว่าตัวนั่นแหละคือคำลักษณะนาม ฉันมีปลา3ตัว เป็นตัวเหมือนกันเลย ฉันมีม้า6ก็ตัว ใช้ตัวเหมือนกันอีกแล้วใช่ไหมคะ ฉันมีเสือ2ตัวแบบนี้นะคะ แต่ในภาษาจีนใช้แตกต่างกันออกไปคำว่าตัวของภาษาจีนเนี่ยแตกต่างกันตามชนิดของสัตว์ต่างๆนะคะ เช่น ข้อที่ 1 แมว ส่วนมากสัตว์ที่เป็นสี่ขาที่เป็นสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยค่ะ แมวหรือสุนัขเนี่ยเขาจะใช้คำว่าจืออีจือเมาอีคือเลขหนึ่งจือแปลว่าตัว เด็กๆสังเกตดูตัวสีแดง จะแปลว่าตัวที่เป็นภาษาจีนนะคะอีจือเมาแมวหนึ่งตัว ต่อไปปลาซันซันคือเลข3ใช่ไหมคะ มีปลา3ตัวเถียว เถียวเป็นคำลักษณะนามของปลาไม่ได้ใช้จือเหมือนแมวเลยใช้เป็นเถียว ซันเถียวหยีปลา3ตัว แต่เวลาเราแปลเป็นไทยเนี่ยเราก็แปลว่าตัวได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าของไทยส่วนมากใช้คำว่าสัตว์ ใช้สัตว์เนี่ยเป็นตัวใช่ไหมคะ ต่อไปม้า ลิ้วลิ้วคือเลข6เห็นไหมคะ มีม้า6ตัว ลิ้วพีหมา พี คำว่าตัวของม้าเนี่ยภาษาจีนใช้คำว่าพี เลี้ยวพีหมา ม้า6ตัว ต่อไปสุดท้ายเหลียงจื้อเหลาหูเหลียงจื้อเหลาหูก็คือเสือ2ตัวเสือกับแมวใช้คำว่าจื้อเหมือนกันเลย คำที่ใช้จื้อเนี่ยเด็กๆส่วนมากรู้จักนะคะเช่นแมวเสือสุนัขหมูแบบนี้ค่ะจะใช้คำว่าจือนะคะ ต่อไปเราซื้อสั่งแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะคะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่แล้วเขียนสัทธาอักษรพินอินหน้านี้เป็นการทายนะคะเป็นการทายเด็กๆจะไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะว่ามันคล้ายๆกับอะไรดูฝั่งนี้ก่อนนะคะฝั่งนี้มีม้ามีนกมีปลา เด็กๆดูอักษรจีนโบราณเราซื้อเคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยคนจีนเวลาจะเขียนหนังสือเนี่ยเขาจะไม่มีตัวอักษรเขาจะวาดเป็นรูปภาพนะคะเราซื้อให้ดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขาจะวาดเป็นรูปภาพสัตว์ต่างๆเนี่ยเขาวาดแบบไหนภาพที่หนึ่งเราซื้อว่าง่ายมากเลยดูสิคะมีหัว คล้ายๆปีก แล้วก็มีเท้าแหลมๆแบบนี้สองขาสองเท้าเด็กๆว่ามันคือตัวอะไรคะ เดี๋ยวเราซื้อเฉลยให้หนึ่งข้อตัวนี้ก็คือนกนะคะเด็กๆโยงข้อหนึ่งมาหารูปนกเลย เหนียวแปลว่านกโยงมาปุ๊บเด็กๆก็เขียนสัทธาอักษรพินอินพินอินคือคำศัพท์ นะคะชื่อนกก็คือเหนียวใช่ไหมคะคนจีนเรียกนกว่าเหนียวเด็กๆก็เขียนพินอินที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษคำว่านกตรงนี้นะคะ แค่นั้นเองจากนั้นดูข้อ2กับข้อ3ดูซิว่ามันคล้ายกับอะไร ส่วนนี้ข้างบนคล้ายๆปากแหลมๆแล้วก็เป็นลำตัวแล้วก็เป็นหางๆเป็นครีบเป็นหางอันนี้เราซื้อไม่บอกแล้วนะคะให้ดูเองต่อไปอันนี้เป็นหัว แล้วก็มีขามีขาแล้วก็มีหางมีขาสี่ขาแล้วก็มีหางอันนี้ไม่มีขา ข้อ2ไม่มีขามีแค่หางกับครีบ ส่วนข้อ3มีขาด้วยเด็กๆคิดว่าเป็นตัวไหน ลองโยงดูนะคะโยงเสร็จแล้วก็เขียนพินอินอย่างข้อนี้คือตัวม้าใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนคำว่าหมาพินอินตรงนี้ตัวนี้คือปลาก็เขียนหยีหยีปลาตรงนี้ได้เลยนะคะ เราซื้อสั่งไปแล้วผ่านไปแล้ว1หน้า ต่อไปหน้า42เลือกคำไปเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง คำที่เขากำหนดให้คือมีคำว่าเจอแล้วก็หน้าเจอแล้วก็หน้าสองคำนี้เป็นคำศัพท์ในบทเรียนเราใช่ไหมคะเจอแปลว่านี่ นี่ก็คือเวลาเราอยู่ใกล้สิ่งไหนเราจะใช้คำว่าเจอคำนี้แต่ถ้าเป็นคำว่าหน้าคือสิ่งนั้นจะอยู่ไกลๆจากเราออกไปนะคะ ดูเด็กผู้ชายคนนี้ชี้ไปที่ม้าเขาชี้ใกล้หรือไกล ข้อหนึ่งมีให้เติมตรงนี้เห็นไหมคะจุดๆชื่อหมาไม่รู้ควรเติมนี่หรือนั่นดี มีเจอแล้วก็หน้าให้เลือกนะคะ ผู้ชายคนนี้ชี้ม้าอยู่ใกล้ใช่ไหมคะใกล้ต้องใช้เจอหรือหน้า ใกล้ก็คือนี่ไงอยู่ตรงนี้ไงอยู่ตรงนี้ไงใช้เจอหรือหน้าเดี๋ยวเราซื้อทำให้ดูหนึ่งข้อ เราซื้อเขียนภาษาไทยไว้ให้ดูด้วยนะคะคำนี้คือนี่ส่วนอีกคำหนึ่งคือคำว่านั่น เวลานักเรียนเติมต้องเติมภาษาจีนที่อยู่ในวงกลมนะคะไม่ใช่เติมภาษาไทยนะคะอันนี้เราซื้อเขียนให้ดูเฉยๆผู้ชายคนนี้ชี้มาอยู่ใกล้ๆเพราะฉะนั้นควรใช้คำว่าเจอที่แปลว่านี่นะคะเติมลงในช่องว่าง ต่อไปข้อที่2เด็กผู้หญิงชี้ไปที่นกดูซิว่าเขาชี้ใกล้หรือไกล ชี้ไกลใช่ไหมคะไกลก็ต้องใช้เจอหรือหน้าดีนะ ก็ต้องใช้หน้าใช่ไหมคะนักเรียนก็ใช้คำว่าหน้าไปเติมลงในช่องว่างแบบนี้เลย ส่วนข้อ3แล้วข้อ4นักเรียนดูเอาเองว่าควรจะเติมเจอหรือเติมหน้านะคะอีก2ข้อทำเองนะคะเราซื้อทำให้ดูข้อแรกแค่ข้อเดียวเท่านั้นเอง ต่อไปให้นักเรียนเปิดหน้า44นะคะคัดคำว่าเหลาหูเหลาหูแค่2คำนะคะแปลว่าเสือวันนี้คัดเหลาหูอย่างละ3บรรทัด อย่างละ3บรรทัดนะคะงานวันนี้มีทั้งหมด3หน้าหน้า41 42และ44นะคะแล้วก็อย่าลืมทำงานมาส่งเราซื้อด้วยนะคะเด็กๆแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะใจเจียนบ๊ายบาย